สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ๆ ท่านผู้ชมจะได้รับชมสาระดีๆ ดูช่องนี้มีความสุขต้องดูช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ เลยหกทุ่มของวันที่ สิบเก้า มา แล้วก็นับเป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคลิปนี้มากลางดึกแล้วนะครับ ก็ประมาณตีหนึ่งเศษๆ ของวันที่ สิบเก้า ก็นับเป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายนแล้ว ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน อสม อสส จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับแบบเต็มๆแบบไม่มีการหัก เป็นเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้ก็โอนพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ไปเบิก ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย